วันนี้เจ้า หน่วยก้าวมาไว้ ตาแม่จุดใจหน่วยเจอได้ได้ได้ เฮ้ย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 จิงก็กากจิงกางกางก็เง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  มาโยกีแกมึงมาเตวัดว่า ตามามตา ตุลาสิ่งใด บอกมาเติดอามจับตือที่นอกเก็ตนี่ยังจ้องใจ เจเจอมายังจ้าเลยฮู้เจเจอมายังจ้าเลยตูด่าได้ไงเตอบอกมาบอกมาอะบอกมาบอกมา หนุ่ยมาตามนะตันตาโยกี หนุ่ยมาตามนะตันตาโยกีบุปผาการีของหนูอยู่ไหน บิดามารดา ของหนุ่ยอยู่ไหน เหตุไฉนมาอยู่ในวัดว่า หรือเป็นลูกของนาบ่าวโรดนุ บอกคนโปรดว่าด้วยเป็นลูกเมียนาย บิดามารดาของหนุ่ยอยู่ไหน เหตุไฉนมาอยู่ในวัดว่า กูปันมาจากกี่พึ่งแม่จุดจึงไม่ต้องต้องใจกูปันมาจากกี่พึ่งแม่จุดจึงไม่ต้องต้องใจบุญปลูกไม่จ่ายโลกเกยบุญปลูกไม่จ่ายโลกเกยแม่หน้าใหญ่โยในจ้าลาหน้าใหญ่โยในจ้าลา กงจงเก่งปัดดูเลงไงเลงหลังกา กงจงเกงปากดูเลงไอเลงลังกาไอโลปลังกาเอ๊ะไอลาปลังเกไอมันตูราไออ้วกก็ ตายอ่อน ที่แม่มาดูดูที่ดอกแกเราดูที่ลิ้นตายอ่อน กูเห็นปอดอยู่มันลิ้น ไอ้น่ารุดแกงเลี้ยงคนในตายอ่อนตี ท่านอาจารย์เป็นอะไรอ่ะน่าว่าเป็นอบตเนาะอีเปรต บ้าน่ะ ท่านตาคะ
ไปลงตึงเคยตึงอ่า อ๋ออีจะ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 บาปเลย
ข้าหลวงพ่อ
มึงหมากูบีอย่างไรหรอก หืม
คือหนูมา อ่าท่านอาจารย์เมื่อเช้าทำไมไม่เจอ
กูไม่ใจโยไปลึงตึงหนีหรอก
อาจารย์อยู่ที่ไหนเพคะ
กูโยบนโด โยบนปลับเปล่าปลิน บิสอินเดอะปลายถม
เดี๋ยวไหนก็ปอดวน
โยโยโยปลายถมหรอก
ขึ้นไปทำไมบนนั้นคะหลวงพ่อ
กูขึ้นไปกินตื่มจมกูแหละ กูเจอว่าว่าเจ้าขึ้นจมว่าจริงล้นกูตัดสินใจ
ทำไมคะหลวงพ่อ
นอนนอนนอนโนว่าหรอก
นอนที่ไหน
นอนนอนนอนปลายจอมหรอกแต่จำเต้กูรออย่าผมอย่ากินได้แรงก็เกินกู เออกินตรงคนปีทุกลีเออ ยำได้แรงออก แล้วแต่มึงมีตูดูราบลึงอะไรหรอกเออก็ขึ้นมากู
คือหนูอยากจะมาถามหลวงพ่อว่า อีชบาไพรคนนี้เป็นลูกเต้าเหล่ากอของใครคะเออว่าลูกต้องปิดทุกทีกับคนไหนมั่ง
ไม่ไม่จ่าย มึงเป็นเด็กที่กูปั้นมาจากกี้ปกี้กี้เปียกปึ้งไอ้เปรตเออ
นึกว่าเม็ดกี่ปึ้งปั้นเอากี่เปียก
ไอ้เปรต
อาจารย์ทำหนูขึ้นมาทำไม
กูทำมึงปวดใจมึงห้ากล้องมีกากับกู
ของมีค่าคืออะไรคะหลวงพ่อ
แกเว้นกันต้องเป็นยินจินได้หรอกเมืองมนุษย์ก็ว่าเป็นช่วยช่วยอามามกูอยากได้
แล้วหนูต่อสู้ก็ได้เหรือคะ
อ้าว
ดังเตะคุณดัง ดังกันใจคุณดังไอ้บอยโลจอกใจนี่แหละในบอลนี่ บายไต่อ่อน
กูทำให้มึงมีพละกำลังเหนือกว่ายักษ์เหนือกว่ามนุษย์ เทวดาอ๋อโล เทวดาอย่างเดียวจะมึงไปหรอก นอกจากนั้นมึงหนาตั้งเป้กับล่วงโรดกับมึงหนาเออ
แล้วเรื่องรถคนไหนบอล
คนที่ว่าหน้ามันแม่นกาย
บ้า ไปล้วนโกรธหรอก หนูต่อสู้ได้
หมดจะต่อสู้ได้ไปเออกับหลวงยีดวอต่อวอกับมึงหนา
อีดในบอลรถบอต่อวอ
เมาทุกวันเลยลูก เออ จริง แต่โยกับน้องจ้าอยู่ละเตยเตยน้องจ้าบ่ได้กับหลวงยีด เออ ไม่ดูโต๊ะเขาเห็นน้อยกว่า โต๊ะเขาเห็นจ้าว่าเปลือไปดู
อ่ะต่อสู้กันดิ
อ เอาล่วงอีดไปแต่ก็อยากล่วงอีดบ้านเราไม่เจอตั้มไปเกี้ยวแล้วนะ
ก็อยากอะไรบอลล
ก็อยากผู้กองไปแล้ว
ผู้กองตำรวจ
ไม่เมาถึงไหนอยากกองพี่อยู่ตรงไหน
บ้าตายไหนอีกเลิศ
เออ
นั้นหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ใช่หรอก
หนูจะเดินทางไปในป่า ไปทดสอบวิชาก็หนูกับพวกสิงสารสัตว์ ถ้าพวกสิงสารสัตว์มันต่อสู้พละกำลังก็หนูไม่ได้จริงๆแล้ว หนูจะนำแก้วแหวนเงินทองมาทูลหัวกับต้นตาค่ะ
นี่จะเป็นอย่างเออ แล้วมึงปรึงตึงหนาไหมหรอกเออ กับน้องไปน้องมู่กับมึงหนาเออ น้องไปเราผมดีแต่ตำนุ่มโก้เออ ตบกับเปือนเขาจะตบเป็นมึงหนาอยู่แล้ว
ค่ะหลวงพ่อนั้นหนูลาก่อนเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรอก
ทำไมคะหลวงพ่อ
มึงว่างว่างคนเจอกุนนะลูกนะ
ทำไมอ่ะ
เจ้าโจ้ลูกเออ แล้วก็แกล้งแป๊กมันแล้วโกนแล้วได้ตายแล้วมึง
ค่ะหลวงพ่อดูลาก่อนค่ะ ฉันไปก่อนก่อนแล้ว
มึงมึงอยู่นี่ก่อนเพื่อหรอก
ทำไม
นะใจอะไม่ต้องเล่นกลางมากับกู
ใจบอล
ให้กูหยัดว่านตีไม่ได้เหลือบอลแล้ว แม่มลูกติดไปแล้วกูตัดสินใจต้องคนล่วงรถจัดผมขึ้นไปจมต่ำเต้กุนรอยตกไอโยนไปเหลาแต่ แม่มน่ะกลองกันลับไปแล้ว
จะบาดเจ้ากราบลาในกานี้ เอ้ยแม่ป้าพ่อลุงเอ้ย จะบาเจ้ากราบลาในกานี้ ตำหน้าตีมุ่งมาจากกระตัน จะบาเจ้ากราบลามิจานานไปปอบปั้นคนดีตีประเดินนุ ก็ไปปอบปั้นคนดีแม่นะ ไปปอบกันตีประเดิน เอ๊ะ <laughs> มีบุคคลสามสี่คนเดินทางมาทางนี้จริงๆด้วย แก้แหวนเงินทองติดตัวมันมาเพียบเลย กูจะต้องหลอกล่อเป็นของกูให้ได้ใครติดตามกูตามมาแล้ว
แล้วก็จริงอย่างที่ว่าครับ ก็ช่วงบ่ายวันนั้นเอง ฟ้าหญิงมายาสินนายยอดทองนายลูกหมุนและนายโถ เดินทางประพาสป่ามาในป่าแถวนั้นพอดี
ทองขาทางนี้ค่ะ
กับผม
ในป่านี่มันสวยงามนะทองนะ
สวยมากกับ
ทองขามันผิดกับในรั้วในวังนะคะ
ผิดกันมากทองเพราะในรั้วในวังมันถูกปรุงแต่งโดยหมาก
ทองคะนั้นต้นอะไรคะ
ไหนกับ
คล้ายๆต้นมะพร้าวแต่ต้นเล็กกว่าค่ะ
โอ้ยนี่ก็เรียกว่าพราวนกคุ้มน้อง
อะไรนะ
พราวนกคุ้ม
ไปดูกันดีกว่าทอง
ไอ้มุ่นมาเร็วน้องมาเร็วมามา
หยุดเดี๋ยวนี้ฮะ พี่จ๋าพี่เป็นใครจากไหน เดี๋ยวกูเล่าให้มึงฟัง มึงมากันกี่คนมึงเรียกมาให้หมด ทองขาเจอคนก็แล้วค่ะ
ไปเล่นน้องตาเคยไป
ให้น้องจ้าไม่ต้อง
เคยก็น้องจ้าออกไม่จ่าย น้องจ้าห้ามว่านี่
แม่มตันไต่อ้น
เมื่อพบเจ้าก้าวมากลายได้ร้องตาม ได้ร้องตามมา เมื่อพบเจ้าก้าวมากลายได้ร้องตาม ว่าคนละมึงเป็นใคร จากแต่ตินไหนนะ มึงบุกลำพรมแดนที่ว่ามาเราป่า อยากทราบว่ามาที่นี้ มึงตื้อดีอะไรอ๋อหรืออยากตายนอนกว่าป่า นางเออเวลานี้ หรืออยากตายนอนก็ป่าเวลานี้ โปรดนารีเล่าความ ที่ว่าตามที่เป็นมามึงเป็นใคร กล้าดียังไงมาได้สถานที่ตรงนี้ มึงรู้ไหมว่าตรงนี้มันเป็นเขตหวงห้าม ใครมาที่นี่มันต้องตายโหงทุกคน ตลอดทั้งพวกมึงด้วย และพี่เป็นใครหรือคะสถานที่ตรงนี้เป็นของกู กูเป็นลูกสาวเทพารักษ์เว้ย
นั่นที่แม่มก็นึกว่าปีจ้าปีจ้าแกงามว่านี่ไงจองไอ้ตัว นี่จัดไม่รู้ลูกก้อย
กูบอกแล้วกูเป็นลูกสาวเทพารักษ์ ใครมาที่นี่มันต้องตายโหงทุกคน ตลอดทั้งพวกมึงด้วย พี่จ๋าถ้าน้องไม่อยากตายแล้วพี่ถ้ามึงไม่อยากตายใช่ไหม ถอดแก้แหวนเงินทองของมีค่า กองไว้ตรงนี้รีบไป พี่เสือพี่เก่งเหรอกูเก่งสิ เอาอย่างนี้ต่อสู้กัน ถ้าพี่แพ้พี่จะทำไงถ้ากูแพ้มึงใช่ไหม กูจะยอมเป็นทาสมึงตลอดชีวิต และพวกหมาสามตัวข้างหลัง กูจะยอมเป็นเมียมึงด้วยโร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 ยกว่าบ้า
แต่ผมกูชวนนาจิ้มกันเราไปจอจิ้มเออ ช่วยกวาดอีเนี่ยปั่นต่างงานที่ยัดผม เออ กวาดก็กวาดแต่วังวังโมแกงแกไปแมว แกไปแมวเออ
แล้วถ้าพี่ถ้าพี่แพ้ล่ะกูยอมเป็นทาสมึงไง น้องก็ยอมเป็นทาสพี่ตลอดชีวิตเหมือนกันและพวกหมาสามตัวข้างหลังว่าไง
ถ้าว่าเราไปมึงก็เรายอมเป็นเมียมึงเป็นพวกมึงต่างตามคนกัน
นายนายนาย กูวุ่นกันหยัดปลอมไอ้บ้าเนี่ยก็ พูดตามดีแต่หน้าใหญ่ไม่จากวัง กาหน้าดีรอยจังมีปัญหา ไม่มารอพูดมากเสียเวลาตัดปัญหาก้าวรบรัน จะนั่นดง <laughs> อีมายาสินอีนกกระจอกไม่ทันจะกินน้ำ มันคิดจะต่อกรอนำกูเหรอ น้องยอมตายเชิญ ไม่ต้องเชิญน้องหรอก
กว่ายิ่งมานี่คน
พี่ทองขา
ไอ้น้องไปยอบอยู่กลางแม่แมวก่อนไป ไปยอบอยู่กลางแม่เล็กก่อน แล้วพี่จัดการเอง
ควักด้วยพี่ทอง
แม่ต้องปบกับกูกว่าปะ อย่าปลอมอย่าโดยแรงกล้องเบอร์ดี้เออกล้องอบตซิงเฮ้ย มานี่มึงไงมามุกมา
อย่าตำตำจ้าแต่เธอจำแก
แกเฮ้ย
โอ้ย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 
ไป
ขนาดนี้นักมวยตั้งสองฝ่าย
ว่า
จะมาไปลูกแม่แมว
กับนายยอดทอง
ลูกก็
ลูกแม่ไม่จังตนยัดแม่มึง
เอายอดทองเตะซ้ายต่อยขวา จะบาไพลตียอดทองหายหลังลงมาแล้วยอดทองจักแตกแตกแล้ว จักแตกแตกแล้ว ยอดทองทำไง ด้วยแรงฉลามของพี่กุ้งขึ้นไปใหม่แล้ว ยอดทองเตะซ้ายต่อยขวามาช่วยที่ ยืนโอ้เปรตวัน ช่วยที่มุนไป
แม่มึงหยัดเอ้า อย่าปลักกูใจ
มึงอย่าหนังไอ้ลืมตัวเลยไปไป แม่มรัวอะไรไม่สู้ตัววิจ้า ดูรักษาตัวรอดปลาหมูเอ้ยหยอดต่อเบาเฮ้ย แม่มตีหลังกาไปเลยกู พวกมึงเรียกน้าเข้าไปเลย กูใจมึงตายฝนสอง ลักลักนะทุกเออลัก ไปอันแล้วป้าป้าเออไปแล้ว ป้าเปียกเออไปวงไฮโลแล้วไปแล้วไปแล้ว แม่มหยัดดุดหม้อแกงก็ปานมาแล้วกู มึงว่าไง มึงเข้ามาทำไมกูก้าวมาเป็นพวกมึงเลยเปรตโถ่เอ้ย หน้าตาอย่างมึงน่ะเลยจะมาข้ามขากู
โอ้
อันกูไปรถจากแควกว่านเลยไหนอ่ะนี่เลยเป็นเฮ้ยไปกูไป เอ้ย
เลยเลยเลย
ไอ้ไอ้ทอง มึงลวนลามกูมึงตาย ไอ้ยากว่าป้าเราอะไรนั่งเลยนะเกียรติเอ้ย ว่าเรื่องของเรา สักตีก่อนนะสักทีละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ลูกหมุนมึงตาย
มัวแล้วไหนเวอร์มัวแล้ว อย่าปลอมอย่าดันไปกับลองกุ้งก่อนแล้วกู
มึงว่าไงไอ้แก
มึงอย่ามามัวกูนายละนะ แม่มกูเตอร์กาตากลางกอกไง ยังตบยังพองยังตองยังขึ้นนี่กูขึ้นแล้ววันนี้ละนะ กูขึ้นแล้ววัน แน่จริงตบไปลั่นตบกูต่อหน้าล่วงรถตบตี ตบเลยแต่ ตบกูต่อหน้าอบตซิ่งตบเฮ้ยเอ้ตบเลยแต่ ตบเลยแต่เอ้
ออกไป ให้โถมึงตาย ดำแม็ดแล้วอย่าปอมัวตั้งโลงแล้วเอ้ย หลับเล็กเออกล่าวกันแต่เล็กเออ เออ อีผมเนี่ยกูปบเหล้ากล้องปีกุ้งกวด กูกินเหล้าปีกุ้งให้เมาเลยกูกวาดดีนวดได้แดงออกตัวเดียว เออ เออนึกว่าเหล้าปีกุ้งกันแล้วไหนอีเดียวใส่กวดเลยอ่ะ เมาเหี่ยวไหนอีแต่ตุ้งอยู่แล้วกูเอ้ย เอ้ย มึงว่าไง อย่ามัวแต่กูโมเหี่ยวล่วงกุ้งอยู่แต่ ไอ้ป้าดิ อีดาราศิลป์ ไม่มีใครช่วยเหลือมึงได้แล้ว วันตายก็มึงมาถึงแล้วเตรียมตัวรับโบนัสได้เลย ฮะ เดี๋ยวนี้ไปจัดการพี่ตองพี่ลูกคุณพี่โตหลบไปหมดแล้ว ใครก็ได้ช่วยน้องด้วยค่ะช่วยสินด้วย ใครจะช่วยมึงมาเนี่ย ช่วยสินด้วย เออเฮ้ย พี่ขาน้องขอชีวิตขอชีวิตเลยหน้าสัตว์เฮ้ย อ๋อดีใจหนักเตรียมปัก กูนึกว่ามึงจะแน่แต่แค่ไหน ที่แท้มึงนกกระจอกไม่แต่จะกินน้ำเลยเปรต อ๋อคุณนึกอะไรดีๆออกแล้ว <laughs> อาจารย์สามารถทำให้กูมีชีวิตขึ้นมาได้ แล้วถ้ากูอยากจะเป็นฟ้าหญิงดาราศิลป์ล่ะ เรื่องนี้ต้องเป็นไปได้อย่างแน่นอนทีเดียว กูจะพากลับไปหาอาจารย์นกเค็ด ให้อาจารย์นกเค็ดแลกเปลี่ยนดวงวิญญาณกูฟ้าหญิง เปลี่ยนดวงวิญญาณกัน กูจะได้เป็นฟ้าหญิงนครดาราศิลป์เรื่องนี้ต้องเป็นไปได้อย่างแน่นอนทีเดียว นำพาไปเดี๋ยวนี้ จะบาเจ้านำพาในครานี้ ว่างแลกเปลี่ยนกับเทวี ตีนาวัน เยอะตีหนึ่งตัดมาตึงตึงตึงกลานตั้นตา ตาคะอู้
ทำอะไรเนี่ยตอนนี้กูแจงออกตับเนี่ยนะ เดี๋ยวกินนี่ตายคงลงดินกันว่าโอ้
มานี่ก่อนเถอะ
ไปลงตึงเคยอาย อีจะจะจะบ้าไป
ค่ะหลวงพ่อ
อันเป็นเบอร์หรอกเออ เออว่า น้องน้อง น้องน้องนกจะเติบโตเป็นลมไปแล้ว
ไม่ค่ะ
แล้วแกก้อยหรอก
คือเรื่องราวเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นค่ะหลวงพ่อ
อ๋อ มึงป้ามาปัจจัยหรอก
ให้อาจารย์แลกเปลี่ยนดวงวิญญาณกันค่ะ
อ๋อมึงอยากจะเป็นกว่ายิ่งแค่หนักก่อนเวียงตะวัน
ถูกต้องค่ะตาจำได้ไหมครับ
บาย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 เลยบายลูกฮะ จะจับได้แต่ว่ามึงต้องไปหาร่างมารองรับดวงวิญญาณก้องกว่ายิ่งแต่ก่อน
ร่างรองรับดวงวิญญาณ
เออ
อะไรเลยคะ
ไอ้จัดได้ก็ได้ไปเอามาจ้ะ กูจัดการให้
รอสักครู่ค่ะหลวงพ่อ ได้ไหมคะ
มึงเอามาจากไหนเอาไปจากตลาดหรือ
ค่ะหลวงพ่อ
โน่นหลวงตากูจัดการให้มันตายเลยไหม
ตายแล้วค่ะ
ตำรวจตายลูก
ลวกคอไปแล้ว
ร้อยลูกติดกูอย่าพอมาก่อนเชื่อเลย
จัดการค่ะหลวงพ่อ
เออ